เรื่องราวของการออกค่ายอาสาไปปลูกป่าทดแทนจังหวัดกระบี่ของนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง การปลูกป่าในครั้งนี้นอกจากที่เจ้าของเรื่องจะได้รับรู้เรื่องราวของธรรมชาติแล้ว ตัวเขาเองก็ยังได้รู้เรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับวิญญาณในสถานที่แห่งนั้นอีกด้วย เรื่องในวันนี้เป็นเรื่องของคุณปุ้มครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณปุ้มเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องในตอนที่คณะของเขาได้จัดกิจกรรมโครงการปลูกป่าทดแทนที่ป่าโกงกางแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ โดยที่โครงการนี้จะเป็นการออกค่ายอาสาแบบสามวันสองคืนที่คุณปุ้มและเพื่อนๆในคณะไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ณ เวลาตอนนั้นคุณปุ้มเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคตะวันออก โครงการค่ายอาสาครั้งนี้มันจำเป็นจะต้องนอนค้างคืนสองคืนตอนที่คุณปุ้มรู้ว่าทางคณะจัดโครงการค่ายอาสานี้ขึ้นมา ตัวเขาเองกับเพื่อนๆก็ดีใจใหญ่ เนื่องด้วยคณะที่ตัวเขาเรียนมันมีกิจกรรมนอกสถานที่ที่น้อยอยู่แล้ว นานๆทีจะได้ออกนอกพื้นที่แบบนี้ เป็นใครใครก็ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ คุณปุ้มกับเพื่อนๆก็เลยตั้งใจเฝ้ารอวันที่จะต้องออกค่าย รู้เพียงแค่คร่าวๆครับว่าพื้นที่ที่กำลังจะไป มันเป็นพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองของจังหวัดกระบี่มันเป็นชุมชนหมู่บ้านที่มีอาชีพทำการประมงเป็นหลัก อาจารย์เขาบอกว่าที่หมู่บ้านแห่งนั้นมันห่างไกลความเจริญมากๆ พอคุณปุ้มรู้ก็คิดในใจว่ามันจะกันดารสักขนาดไหนเชียว จนกระทั่งวันที่เดินทางไปถึงทางเข้าหมู่บ้าน คุณปุ้มและเพื่อนๆก็ถึงได้รู้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันอยู่ห่างไกลความเจริญจริงๆ โครงการค่ายอาสาในครั้งนี้มันต้องแยกออกเป็นสองส่วนนะครับคุณผู้ฟังอย่างแรกเลยก็คืองานอาสาปลูกป่าโกงกาง ในคืนแรกที่พักที่กระบี่มันจะค่อนข้างสะดวกหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านชนบทที่ว่า ที่พักในคืนแรกก็คือแถบชานเมือง อยู่ใกล้ๆกับป่าโกงกาง สถานที่ตรงนั้นมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย มันก็เลยมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะ แต่ส่วนที่สองของโครงการแห่งนี้มันเป็นการเข้าไปศึกษาชีวิตของชาวบ้านในหมู่บ้าน หมู่บ้านที่อยู่ด้านหลังป่าโกงกางแห่งนั้นนั่นแหละ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ทุกครัวเรือนเขาจะทำประมงกัน ตัวหมู่บ้านก็เลยจะตั้งอยู่ห่างจากฝั่งพอสมควร ความเจริญมันก็เลยเข้าไปถึงได้ช้า แต่สมัยนี้ก็คือณเวลาปัจจุบันนี้ครับ หมู่บ้านที่ว่านี้ก็น่าจะเจริญขึ้นแล้ว เพราะว่าเรื่องราวนี้ที่ผมกำลังเล่าให้คุณผู้ฟังฟัง มันเกิดขึ้นตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คือมันผ่านมาเกือบๆประมาณ ยี่สิบ ปี ถ้าถามว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันชนบทประมาณไหนทางเข้าหมู่บ้านมันไม่มีถนนครับมันต้องนั่งเรือผ่านป่าโกงกางเข้าไปแถมยังเป็นทางเดียวที่จะสามารถเข้าสู่หมู่บ้านได้อีกด้วย อาจารย์ที่ปรึกษาเขาบอกนะครับว่าหมู่บ้านแห่งนี้หลังจากพระอาทิตย์ตกดินชาวบ้านทุกคนก็จะเริ่มเข้านอนกันแล้วก็มาตื่นอีกทีนึงตอนตีสองตีสามออกมาเริ่มหาปลาชาวบ้านที่นี่เริ่มต้นชีวิตในวันใหม่กันตั้งแต่เวลาตีสองตีสามเวลานั้นนั่นแหละ และที่การใช้ชีวิตของชาวบ้านเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหมู่บ้านมันไม่มีสัญญาณอะไรเลยไม่มีทั้งสัญญาณโทรทัศน์ไม่มีทั้งสัญญาณโทรศัพท์ถึงจะมีก็มีสัญญาณอ่อนๆการโทรศัพท์เข้าฝั่งก็สัญญาณขาดขาดหายหายชาวบ้านก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้โทรศัพท์ในพื้นที่แห่งนี้และเพราะเหตุผลนี้เนี่ยแหละวิถีของชาวบ้านก็เลยจำเป็นจะต้องเข้านอนกันตั้งแต่ตะวันตกดิน และในระหว่างทางเข้าหมู่บ้านที่คุณปุ้มเขาบอกว่าจำเป็นจะต้องนั่งเรือหางยาวเข้าไปทั้งสองข้างทางมันก็จะมีแต่ป่าโกงกางใช่ไหมล่ะครับ และถ้ามันมีป่าโกงกางอย่างเดียวมันก็คงจะไม่แปลกแต่ที่คุณปุ้มเขาเห็นตอนนี้ทั้งสองข้างทางนอกจากป่าโกงกางที่ขึ้นกันจนแน่นแล้วก็คือมันมีทั้งศาลพระภูมิเก่ามีทั้งชุดไทยมีรูปปั้นคล้ายกับเทวรูปต่างๆที่คนเขาเอามาทิ้งไว้ข้างป่าเป็นเทวรูปหักๆชิ้นส่วนอวัยวะของเทวรูปก็ไม่ครบเลยสักส่วน ตอนที่นั่งเรือเข้าหมู่บ้านไปมันก็เลยดูหลอนๆดูแปลกๆยังไงชอบกล ตอนที่เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้มันก็คือช่วงสายๆของวันนั้นนั่นแหละครับ พอไปถึงอาจารย์เขาก็พาไปแนะนำให้รู้จักกับหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็ปล่อยให้นักศึกษาเริ่มจดบันทึกศึกษาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับหมู่บ้านรวมถึงพันไม้แล้วก็วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านด้วย ซึ่งระหว่างที่ตัวคุณปุ้มกำลังถ่ายรูปอยู่คุณปุ้มก็เห็นเด็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ตรงทุ่นลอยน้ำตัวเองเห็นว่าน้องๆเขาน่ารักดีก็เลยหันกล้องใส่แล้วก็มองภาพผ่านกล้องตั้งใจจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก แต่พอคุณปุ้มหันกล้องไปทางน้องๆและมองภาพที่กำลังจะถ่ายผ่านกล้องจากเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นกันอยู่ในกล้องตอนนี้น้องๆทุกคนดันหยุดนิ่งแล้วก็หันหน้ามองมาทางคุณปุ้ม ตอนที่เห็นผ่านกล้องคุณปุ้มก็ตกใจเลยเพราะว่าอยู่ๆจากที่เด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันส่งเสียงดังทุกคนดันหยุดและก็หันหน้ามองมาทางตัวเองด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย จากรอยยิ้มอันสนุกสนานที่คุณปุ้มเห็นมันดันกลับกลายเป็นสีหน้าที่เย็นชา พอเห็นแบบนั้นคุณปุ้มเองก็ยกกล้องออกนะครับมองไปที่เด็กๆแล้วก็ใช่จริงๆด้วย น้องๆเขายืนนิ่งแล้วก็มองมาทางคุณปุ้มมองแบบไม่ละสายตา ในตอนที่เห็นท่าทางของน้องๆเปลี่ยนไปแบบนั้นตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับคิดว่าน้องๆเขาคงรู้สึกแปลกใจที่มีคนมาถ่ายรูปพวกเขาหรือเปล่า คุณปุ้มก็เลยถือวิสาสะถ่ายรูปไปทั้งๆที่เด็กๆกำลังยืนงงอยู่บนทุ่นลอยน้ำตรงนั้นนั่นแหละ แต่หลังจากนั้นไม่ถึงห้านาที รูปถ่ายที่มันไหลออกมาจากกล้องโพลารอยด์รูปมันก็ค่อยๆชัดขึ้น จากรูปถ่ายที่มันควรเป็นรูปเด็กๆวิ่งเล่นกัน ตอนนี้มันดันกลับกลายเป็นรูปทุ่นลอยน้ำโล่งๆ เป็นพื้นที่โล่งที่ไม่มีคนยืนอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่คนเดียว ตอนที่ถ่ายรูปเสร็จคุณปุ้มก็เดินออกมาจากจุดนั้นเลย แต่พอรูปมันออกมาเป็นแบบนี้ คุณปุ้มก็เลยหันหลังกลับไปมองที่ทุ่นลอยน้ำตรงจุดที่ถ่ายรูปน้องๆอีกครั้ง แต่พอหันไป ทุ่นตรงนั้นมันดันกลับมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีเด็กๆอยู่ตรงนั้นเลยสักคน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเด็กๆที่เห็นเขาไปไหนกัน ในเมื่อทางเดินตรงจุดนั้นมันเป็นทางเดินเส้นเดียว คือมันสามารถเดินเข้าออกทุ่นลอยได้เพียงแค่ทางเดียว คือทางที่คุณปุ้มกำลังเดินอยู่ พอเรื่องที่เห็นมันเริ่มแปลกๆ คุณปุ้มเองก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วครับ รีบเร่งฝีเท้าเดินกลับไปหาเพื่อนๆ พอมารวมกลุ่มกับเพื่อนๆ คุณปุ้มก็นั่งฟังคำบรรยายของลุงหัวหน้าหมู่บ้านไปเรื่อยๆ จนมาสะดุดอยู่ตรงคำพูดหนึ่งของลุงเขา ลุงเขาพูดขึ้นมาว่า สังเกตไหม ที่นี่ไม่มีเด็กๆเลยแม้แต่คนเดียว พอคุณปุ้มได้ยินคำนี้ของลุงแกตัวเองก็ตกใจตาโตเลย ลุงเขาบอกว่าเมื่อก่อนเด็กๆก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกับพ่อแม่เนี่ยแหละ แต่พอภายหลังมาเมืองเริ่มเจริญขึ้น บ้านที่มีเด็กๆเขาก็จะเอาเด็กไปเลี้ยงบนฝั่งมากกว่า เพราะว่ามันปลอดภัย แถมยังไปรับส่งลูกหลานไปเรียนได้ง่ายด้วย คนที่ทำอาชีพประมงที่นี่เขาก็เลยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แค่ตอนทำงาน พอทำงานเสร็จก็กลับเข้าฝั่งกัน คือมันเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง หมู่บ้านแห่งนี้จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่หมู่บ้านเนี่ยอยู่ติดชายฝั่งที่ไม่ติดชายฝั่ง มันคล้ายกับหมู่บ้านกลางน้ำที่จำเป็นจะต้องผ่านป่าโกงกางไปก่อน มันจึงเป็นเหตุผลครับว่าคนในหมู่บ้านแห่งนี้บางส่วนเนี่ยอาศัยอยู่ในฝั่งมากกว่า แต่ถึงเวลาทำงานเขาก็จะขี่เรือเข้าหมู่บ้าน เพื่อไปเอาอุปกรณ์แล้วก็ออกไปหาปลา การอยู่ในฝั่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าอย่างที่ลุงหัวหน้าหมู่บ้านเขาเล่าให้ฟังคือครอบครัวไหนที่มีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยหากอยู่ในฝั่งมันก็จะสะดวกกว่า ทั้งการศึกษาเล่าเรียน ทั้งการไปหาหมอ การไปอนามัยอะไรทำนองนั้น จะมีเพียงแค่ผู้ปกครองแล้วก็ผู้ใหญ่เท่านั้นที่กลับเข้าหมู่บ้านทุกวันเพื่อที่จะออกไปทำการประมง พอคุณปุ้มได้ยินสิ่งที่ลุงหัวหน้าหมู่บ้านพูดทั้งหมด ตัวเองก็มีคำถามต่างๆนานามากมายผุดขึ้นมาในใจ ถ้าไม่มีเด็กๆ แล้วสิ่งที่เห็นเมื่อกี้มันคืออะไร จากที่หลอนเรื่องภาพถ่ายกล้องโพลารอยด์อยู่แล้ว พอได้ยินเรื่องนี้เข้าไปอีก ยิ่งหลอนหนักเข้าไปใหญ่เลย จนกระทั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ทุกคนล่ำลาชาวบ้านในหมู่บ้านกันหมดแล้ว คุณปุ้มกับเพื่อนๆก็นั่งเรือหางยาวคันเดิมเลยครับ มุ่งตรงจากหมู่บ้านผ่านป่าโกงกางออกมาที่ฝั่งชานเมือง ความจริงแล้วระยะเวลาในการนั่งมันจะประมาณแค่สิบห้านาทีเท่านั้น ถ้าหากมุ่งตรงจากหมู่บ้านโดยที่ไม่ได้แวะตรงไหนเลย แต่ขากลับเข้าฝั่งในครั้งนี้ อาจารย์ที่ปรึกษาเขาสั่งให้คนขับเรือเลี้ยวไปดูกระชังปลาที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงด้วย การเดินทางกลับเข้าฝั่งในครั้งนี้ มันก็เลยใช้เวลานานกว่าปกติ ซึ่งพออากาศดีๆลมเย็นๆตีหน้าคุณปุ้มเองก็ง่วงครับนั่งเอนหลังแล้วก็ฟังบรรยายจากอาจารย์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งคล้อยหลับไปแป๊บหนึ่ง แล้วไอ้จังหวะที่รู้สึกตัวขึ้นมานี่แหละครับคุณปุ้มดันรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองโดนผีอำ คือลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นได้เพียงแค่ภาพเบลอๆรู้สึกตัวแต่มันขยับไม่ได้พยายามจะดิ้นพยายามจะร้องตะโกนเรียกเพื่อนที่นั่งเอนหลังอยู่ข้างๆมันก็ทำไม่ได้จนกระทั่งเรือที่คุณปุ้มนั่งขับเข้าสู่ป่าโกงกางเส้นเดียวกับขาเข้าที่มาหมู่บ้านเส้นเดียวกันกับที่บอกว่าทั้งสองข้างทางมันมีศาลเก่ามีเทวรูปเก่าถูกทิ้งเอาไว้ตรงจุดนั้นนั่นแหละ และครั้งนี้ที่เรือแล่นผ่านคุณปุ้มไม่ได้เห็นเพียงแค่ศาลพระภูมิเก่าเพราะว่าตลอดรายทางที่มีชุดไทยแขวนอยู่คุณปุ้มเห็นว่ามีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใส่ชุดไทยพวกนั้นแล้วก็จ้องมองมาทางเรือที่คุณปุ้มกำลังนั่งอยู่ ตอนที่เห็นคุณปุ้มเองก็พยายามดิ้นพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองหลุดจากอาการผีอำมันก็ทำไม่ได้ร่างกายมันไม่ตอบสนองเลยคนในชุดไทยที่เห็นเขาก็ไม่ได้มาแบบน่ากลัวนะครับคุณปุ้มเห็นหน้าพวกเขาเป็นหน้าตาคนปกติเนี่ยแหละเพียงแค่พวกเขาหน้านิ่งนิ่งแบบคนไร้อารมณ์ พอเรือแล่นผ่านคนพวกนั้นที่ข้างป่าเขาก็เอียงคอมองตามจนกระทั่งลับสายตา ก่อนที่เรือจะแล่นหลุดพ้นออกมาจากป่าโกงกางคุณปุ้มเองก็เห็นเด็กๆพวกนั้นเด็กที่เคยแอบถ่ายรูปบนทุ่นลอยในหมู่บ้านเด็กๆทุกคนยืนอยู่ที่ปลายทางออกของป่าโกงกางอยู่ในร่มของต้นโกงกางต้นสุดท้ายก่อนที่เรือของคุณปุ้มจะแล่นหลุดออกมาจากเงาของป่า พอมาถึงท่าเรือเพื่อนของตัวเองก็สะกิดเรียก นั่นแหละครับพอมือเพื่อนของคุณปุ้มแตะถูกตัวปุ๊บคุณปุ้มก็ขยับตัวได้ทันที หลังจากนั้นคุณปุ้มก็ได้เอาเรื่องที่เจอนี้มาเล่าให้กับอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆฟังตอนที่กลับถึงมหาวิทยาลัยอาจารย์ท่านก็ยืนยันอีกเสียงนะครับว่าเรื่องที่คุณปุ้มเจอมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ไม่ได้ฝันหรอกเพราะว่าอาจารย์เขาพานักศึกษามาทำโครงการปลูกป่าที่นี่แทบทุกปีอาจารย์เขารู้มาครับว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเด็กเล่นกันจมน้ำกันบางวันคลื่นมันแรงลมมันแรงเวลาผู้ใหญ่เขาออกไปทำงานเด็กๆก็จะเล่นซนกันเป็นเรื่องปกติ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือสมัยก่อนที่หมู่บ้านมีคนเยอะๆเวลาเดินทางเข้าเมืองกลางคืนมันจะลำบากมากแถมโรงพยาบาลยังอยู่ไกลอีกแต่ก่อนมันไม่ได้มีอนามัยชุมชนเหมือนสมัยนี้กลายเป็นว่าคนป่วยหนักกันทีกว่าจะขี่เรือพ้นป่าโกงกางก็ตุยกันไปหลายคนแล้ว จนท้ายที่สุดเรื่องราวที่คุณปุ้มเจอนี้ครับตัวเขาเองก็คิดว่าอาจจะเจอดวงวิญญาณของคนในหมู่บ้านแห่งนั้นนั่นแหละแต่ภาพที่เห็นมันไม่ได้น่ากลัวนะครับคุณผู้ฟังเพียงแค่คุณปุ้มเนี่ยแหละแค่กลัวไปเองรู้ทั้งรู้ครับว่าเป็นผีแต่ผีไม่ได้มาแบบน่ากลัวแต่ถึงยังไงถ้ารู้ว่าเป็นผีเป็นใครใครก็กลัวใช่ไหมล่ะลักษณะที่คนพวกนั้นเขามาปรากฏตัวให้เห็นมันคือภาพของคนปกติธรรมดาธรรมดาแค่คนเขาทำหน้านิ่งเฉยๆ และถ้าหากถามคุณปุ้ม คุณปุ้มเขาคิดว่าวิญญาณพวกนั้นเขาอาจจะมาต้อนรับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆ หรือไม่ก็อาจจะมาปรากฏตัวเพื่อขอส่วนบุญอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า ในสมัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วครับคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเป็นเด็กยุคใหม่ หรือว่าอายุต่ำกว่า ยี่สิบ คงจะคิดภาพตามได้ค่อนข้างยากครับ สมัยก่อนถนนหนทางมันไม่ได้สะดวกแบบนี้ ยิ่งเป็นต่างจังหวัดที่มีพื้นที่ห่างไกลตัวเมืองยกตัวอย่างเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือว่าในเนื้อเรื่องนี้ที่เป็นจังหวัดกระบี่ กระบี่ในที่นี้ก็คืออยู่มุมๆเลยนะครับ อยู่ในเขตป่าโกงกาง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่กระบี่มีป่าโกงกางเยอะหรือเปล่า แต่ในหมู่บ้านต้นเรื่องนี้มันอยู่ค่อนข้างห่างไกลตัวเมืองครับ และในสมัยก่อนมันจำเป็นจะต้องเดินทางโดยสารด้วยเรือเท่านั้นเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านได้ และถึงจะออกมาจากหมู่บ้านจริงๆ มันก็ยังจะไม่ได้เจอถนนเลย อนามัยชุมชนก็ไม่มี เวลาคนป่วยทีต้องเข้าไปรักษาในตัวเมืองในตัวอำเภอเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ครับ มันก็เลยไม่แปลกครับที่ชาวบ้านจะเสียชีวิตในหมู่บ้านบ่อย หรือไม่ก็เป็นโรคตาย เป็นไข้ตาย สาธารณสุขในสมัยเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนมันไม่ได้ง่ายเหมือนทุกวันนี้ และเรื่องของวิญญาณที่คุณปุ้มเจอ ผมก็สันนิษฐานแบบเดียวกันกับคุณปุ้มนะ เขาอาจจะมาปรากฏตัวให้เห็น เพื่อที่จะขอส่วนบุญหรือเปล่า เขาอาจจะเสียชีวิตตรงนั้น แล้วก็อยู่ตรงนั้นมาเนิ่นนาน รอคนอย่างคุณปุ้ม คนที่เขาจะสามารถสื่อสารได้ เพื่อจะขอส่วนบุญส่วนกุศลให้ไปที่ชอบที่ชอบอะไรทำนองนั้น และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณปุ้ม ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณพวกนั้นที่คุณปุ้มเห็นต้องการอะไรจากคุณปุ้มกันแน่ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิก member กับทางช่องก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ